Just to fly วันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ กับโครงการนั่งรถไฟไปแชะของการรถไฟแห่งประเทศไทย รถไฟครั้งนี้นะคะ มีตั้งแต่กรุงเทพไปหาดใหญ่ กรุงเทพไปเชียงใหม่ กรุงเทพไปหนองคาย และกรุงเทพไปอุบลค่ะ เป็นการนั่งรถไฟด้วยแล้วก็ถ่ายภาพนะคะ ถ่ายภาพบรรยากาศ ถ่ายภาพการท่องเที่ยวเดี๋ยวจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับหนึ่งในช่างภาพที่มาร่วมโครงการค่ะ เราจะมาถามเขากันนะคะว่าวันนี้พี่เขาจะไปสายไหนคะ พี่ไปสายไหนเอ่ย
อ๋อไปสายหนองคายครับอีสานเหนือ
แล้วพี่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางของพี่ยังไง
อ๋อก็จะดูว่าในระหว่างเดินทางเนี่ยเราจะพบเจออะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งที่นอน หรือสภาพทั่วๆไปในรถเนี่ย อากาศ การเดินทางความปลอดภัยเนี่ยจะดูพวกนี้มา
อ๋อค่ะ แล้วพี่มีความรู้สึกยังไงกับโครงการที่ทางการรถไฟจัดอะคะ
เป็นโครงการที่ดีครับเพื่อจะได้ประชาสัมพันธ์เรื่องของรถไฟเนี่ยเพราะรถไฟไทยเนี่ยไม่ได้ปรับปรุงมานานแล้วถ้าตรงนี้ภาพออกไปเนี่ยก็สามารถจะเอาไปใช้ในการปรับปรุงในครั้งต่อๆไปได้
ขอบคุณมากค่ะ
โครงการนั่งรถไฟไปแชะเนี่ยนะคะ ก็ ทางศูนย์ประชาสัมพันธ์และบริการท่องเที่ยวนะคะ เราเล็งเห็นว่าการเดินทางโดยรถไฟเนี่ย นอกจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการขนส่งเดินทางผู้โดยสารไปต่างจังหวัดหรือตามชานเมืองก็แล้วแต่นะคะ มันก็เป็นแบบพื้นๆธรรมดา แต่เราเล็งเห็นว่าสมัยเนี้ยโลกสมัยเปลี่ยนแปลงไปการขนส่งมีหลากหลายมากขึ้น เราก็เลยจะหามุมมองใหม่ในการประชาสัมพันธ์การรถไฟของเรา ก็คือให้ผู้โดยสารเล็งเห็นว่าการเดินทางโดยรถไฟ พาไปท่องเที่ยวได้มีเขาเรียกว่ามีความคลาสสิกอยู่ในการเดินทางนะคะ เพราะว่าการรถไฟเราเนี่ยต้องทราบก่อนว่ามีจุดบอดก็คือไม่ค่อยตรงเวลานักนะคะ เราก็เลยอยากให้ผู้โดยสารเนี่ยชิลๆมองเห็นมุมมองใหม่ ว่านั่งรถไฟไปถ่ายรูปไปมองเห็นทัศนียภาพสองข้างทาง วิถีชีวิตคนสองข้างทางนะคะ แล้วก็ผู้คนที่โดยสารบนรถไฟเนี่ยเป็นยังไง ก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ พี่ไปจังหวัดไหนคะ
ไปสายเหนือค่ะไปกรุงเทพเชียงใหม่
อ๋อค่ะ แล้วพี่จะเก็บภาพบรรยากาศการท่องเที่ยว เกี่ยวกับการเดินทางด้วยรถไฟครั้งนี้ยังไงคะ
คือว่าสายเรามีหลาย concept มาก concept แรกเลยคือการใช้ชีวิตอยู่บนรถไฟไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร เรื่องบรรยากาศภายในรถไฟเกี่ยวกับห้องนอน ตู้นอนความปลอดภัยสำหรับผู้หญิงเด็กและคนชราอะไรพวกเนี้ยซึ่งเราแบบแบ่งทีมกันดูแต่ละ concept
อ๋อค่ะ แล้วพี่รู้สึกยังไงกับโครงการที่เขาจัดขึ้นมาครั้งนี้อะคะ
รู้สึกยังไงเหรอ รู้สึกดีมาก ดีแบบว่าอยากให้มีโครงการอย่างเงี้ยบ่อยๆ เพราะว่ามันช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็ช่วงนี้คือการรถไฟอะ ค่อนข้างที่จะมีข่าวในแง่ลบเยอะ เราก็อาสาที่จะมาช่วยในส่วนนี้
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
Train, please board the train at platform number 4.
ค่ะ พี่ไปจังหวัดไหนคะ
จังหวัดอุบลค่ะ
ค่ะ แล้วพี่มีแผนที่จะเก็บภาพการท่องเที่ยวโดยรถไฟยังไงบ้างอะคะ
ของ plan ของทีมเรานะคะ เราก็จะเก็บภาพเริ่มตั้งแต่ออกจากหัวลำโพงอะค่ะ เราจะเน้นเรื่องความปลอดภัยนะคะในการความปลอดภัยความสะดวกสบายในการใช้บริการของการรถไฟแห่งประเทศไทยในเรื่องของการเดินทางนะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะ แล้วพี่รู้สึกยังไงกับโครงการที่ทางการรถไฟจัดขึ้นมาเนี้ยคะ
เป็นโครงการที่ดีมากๆนะคะ เป็นการ ส่งเสริมภาพลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยอะนะคะ แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ในเชิงบวกด้วยอะค่ะ ดีมากๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นโอกาสทำให้ช่างภาพจาก หลาย ๆ ที่จากทั่วประเทศได้มาเจอกันเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ พี่ไปจังหวัดไหนคะ
อ๋อจะไปอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะ แล้วพี่มี plan ที่จะเก็บบรรยากาศด้วยการเดินทางด้วยรถไฟยังไงบ้างอะคะ
มีแผนว่าคือเดี๋ยวเราจะไปลงที่สถานีรถไฟอุบลราชธานีนะคะแล้วก็จะไปต่อที่สถานีนาขยุงหลังจากนั้นเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศในส่วนของบริเวณรอบๆแล้วก็ต่อเนื่องด้วยกับในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวภายใน เมืองอุบลราชธานีซึ่งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟอุบลราชธานีเหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วพี่รู้สึกยังไงกับโครงการที่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยจัดขึ้นมาครั้งนี้คะ
ก็มีความรู้สึกว่าก็ชอบนะคะซึ่งเป็นโครงการในส่วนของการสร้างภาพลักษณ์ ให้กับการรถไฟซึ่งในส่วนตรงนี้เราก็ถือว่าเราเป็นตัวแทนของช่างภาพในส่วนของสายอุบลราชธานีเพื่อที่จะไป เก็บบรรยากาศหรือว่าในส่วนของ ลักษณะคือ มีความเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในส่วนของเรื่องการเดินทางแล้วก็ในส่วนของเรื่องความสะดวกสบายในการเดินทางด้วยรถไฟค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะพี่ไปสายไหนคะ
ไปกรุงเทพหนองคายค่ะ
ค่ะพี่มี plan ที่จะเก็บภาพเกี่ยวกับการเดินทางด้วยรถไฟอะค่ะยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งแต่ที่ออกเริ่มออกจากกรุงเทพเลยนะคะ ก็จะ เก็บบรรยากาศในขบวนนะคะ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเช้าอีกทีที่หนองคายอะค่ะ
ค่ะพี่รู้สึกยังไงกับ โครงการที่ทางการรถไฟจัดขึ้นมาในครั้งนี้บ้างอะคะ
อืม ดีนะคะ ก็จะได้เป็นการเผยแพร่ การท่องเที่ยว แล้วก็ทำให้คนรู้จัก การเดินทางโดยรถไฟอะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ Just to fly วันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะกับโครงการโอ๊ยลุงโอ๊ยลุง